สวัสดีครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง อย่าประมาทแม้แต่นิดเดียว อาจจะเกิดเศร้าสลดสูญเสียใหญ่หลวง ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนลาด อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เด็กเจ็ดขวบเสียชีวิตในรถตู้โรงเรียนที่ตากกลางแดดตั้งแต่เช้ายันเลิกเรียน ตอนเช้าที่มาส่งที่โรงเรียน มีเด็กในรถเจ็ดคน กับครูชายหญิงสองคน เด็กลงรถไปหกคน ครูทั้งสองจะเถียงจะพูดหรืออะไรกันก็ไม่ทราบได้นะ แต่ไม่มีใครสักคนเข้าไปดูในรถให้ทราบแน่ชัดว่านักเรียนลงจากรถหมดหรือยัง ต้องใช้เวลาดูก็ไม่เกิน สามสิบ วินาทีหรือกั้นหายใจก็ยังทันที่จะดู จึงนำความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง ก่อนนี้ก็มีแบบนี้เยอะแยะหลายรายนะครับ เป็นตัวอย่างก็ยังเกิดขึ้นเรื่อย มันเกิดความประมาทไม่ใส่ใจทำหน้าที่บกพร่อง ครูหญิงนะครับ ก็ควรจะส่งไปอบรมภัยจากความประมาทกับครูสำรวย ครูสำรวย ครูชายก็ควรส่งไปอบรมความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย กับครูเปานินะครับ ครูเปานิ ตัวอย่างที่สองนะครับ บ่อน้ำลึก ห้า เมตร ช่างคนที่หนึ่งลงไปซ่อมบ่อน้ำแล้วก็เงียบหายไป ช่างคนที่สองลงไปซ่อมบ่อน้ำแล้วก็เงียบหายไป ช่างคนที่สามที่สี่เห็นไม่ถนัดก็ลงไปพร้อมกัน ปรากฏว่าคนที่สี่ซึ่งอยู่บนสุดหายใจสูดคาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซไข่เน่า ก็กระเสือกกระสนเพื่อจะเอาชีวิตรอดขึ้นมา ดีนะที่มีคนอื่นหลายคนที่ดูอยู่ข้างบน ช่วยกันนำตัวขึ้นจากบ่อ สลบนิ่งเลยต้องนำส่งโรงพยาบาล เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นหลายหนเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตแค่หนึ่งหรือสองคน แต่ครั้งนี้ถึงสามคนและยังมีสลบส่งโรงพยาบาลหนึ่งคน เรื่องของเรื่องมันมีมาตรฐานการทำงานอยู่แล้ว แต่ว่านอกจากมาตรฐานต้องคำนึงถึงอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆว่าพร้อมเพียงพอหรือไม่ ในที่อันตรายจะต้องมีระบบสื่อสารซึ่งเข้าใจกันได้ด้วยดีนะครับ สื่อสารด้วยมือ สื่อสารด้วยคำพูด สื่อสารด้วยวิทยุ สื่อสารด้วยสัญญาณต่างๆ ที่พลาดพลาดมาอาจจะไม่ใช่ความประมาทแต่อย่างเดียวนะครับ อาจจะขาดอุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็นต่างๆ โดยเฉพาะชาวบ้านที่ทำกันเองนั้น ต้องยอมรับว่าเครื่องมืออุปกรณ์ไม่พร้อมเพรียง ไม่ต้องพูดถึงการสื่อสาร บ่อพักหรือท่อระบายน้ำเสียที่เราเห็นอยู่บ่อยๆ ตามถนนหนทางก็อย่าประมาทนะครับ ระวังให้มากด้วย โดยเฉพาะมันจะเริ่มด้วยมีกลิ่นเหม็นฉุนมากๆ กลิ่นเหม็นฉุนมากๆนะครับ เพราะในนั้นมีทั้งไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซไข่เน่า และมีคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งล้วนแต่เป็นอันตรายต่อชีวิตทั้งสิ้น ตัวอย่างที่สามนะครับ ตึกแถวคอนโดอพาร์ตเมนต์ทาวน์เฮาส์บ้านต่างๆมักจะมีเหล็กดัดใส่ประตูหน้าต่างบานเกล็ดช่องลม กันขโมย อยู่ทุกที่ มันกันขโมย ขณะเดียวกันมันก็ขังผู้ที่อาศัยอยู่ข้างในด้วย แล้วบางคนยังใส่กุญแจหนาแน่นสองชั้น ที่ตายกันบ่อยๆก็คือถูกไฟไหม้นะครับ ทั้งที่ไม่ใช่เป็นบ้านต้นเพลิงคือลามมาที่บ้าน ซึ่งน่าจะมีเวลามาก และภาพที่เศร้าก็คือ คนที่ในบ้านเกาะเหล็กดัดขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ก็เต็มที่เข้าไปช่วยแต่มันเข้าไปยากเพราะความร้อนของไฟ แล้วก็ยังมีฟันไฟคุ้งตลบ แล้วยังมีเหล็กหนาหนาซึ่งงัดกระแทกออกก็ลำบากและอยู่ห่างไกล ผู้ที่อยู่ในกลุ่มควันไฟล้มลงสลบแล้วก็เสียชีวิตมันน่าเศร้าครับ ตอนนี้บ้านคุณปกติดี ไฟยังไม่ไหม้ใช่ไหมครับ ลองหาวิธีการเอาตัวรอดจากไฟไหม้ในบ้านที่มีเหล็กดัดรอบบ้านของคุณสิ มันมีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะก็ปฏิบัติตามคำแนะนำ เหล่านั้น นอกจากนี้การมีสติเมื่อเกิดเหตุแล้วยังไม่เพียงพอนะครับ ทุกคนในบ้านต้องรู้ว่าลูกกุญแจอยู่ที่ใด ทางออกฉุกเฉินอยู่ที่ใด ทำอย่างไรเหล็กดัดจะไม่ขังทุกคนเมื่อไฟไหม้ เครื่องมือจำเป็นที่สำคัญสำคัญค้อนมีดขวานฉลงแฉลงอยู่ที่ไหน ฟันไฟอ่ะมันลอยอยู่ข้างบนเพราะนั้นเขาบอกให้ก้มตัวคานต่ำเอาก็ได้ ผ้าชุบน้ำก็ช่วยได้ทำให้หายใจไม่สำลักควัน ช่วยชีวิตนะสำคัญนะครับ เอาชีวิตให้รอดขนเฉพาะของจำเป็นที่ไม่จำเป็นต้องปล่อยทิ้งไว้ นอกจากนี้การเตรียมก่อนไฟไหม้โดยซ้อมกันอะไรนะจะดีมากกว่าให้เกิดไฟไหม้ สำนักงานทั่วไปเขายังมีพร้อม รับมือกับไฟไหม้เราก็ต้องซ้อมได้ ตัวอย่างที่สี่ มอเตอร์ไซค์กฎหมายเขาบังคับให้ใส่หมวกกันน็อกแต่ก็ไม่ได้ใส่กัน นอกจากถูกกฎหมายแล้วยังช่วยชีวิตคน หรือ ปลอดภัยจากการถูกไม้ ตีหัวกิ่งไม้ตกใส่หัว หินกระเด็นใส่หัว นักเลงมอเตอร์ไซค์บอกว่าใส่ไม่ใส่ก็ตายจริงครับ ถ้ารถมอเตอร์ไซค์ปะทะกับรถบรรทุกด้วยความเร็วสูงทั้งคู่ แต่ถ้าขี่รถออกมาแล้วไม่ได้ชนปะทะกับใครแต่ล้มลงพื้นกระแทกหัวกระแทกพื้นหมวกกันน็อกช่วยชีวิตได้จริงๆครับ นอกนี้กลางคืนพลาสติกใสที่ด้านหน้าหมวกยังกันแมลงต่างๆที่ปลิวเข้าหน้าตากันฝนกันฝุ่นละออง กันใยต่างๆเข้าหน้าตาอีกนะครับ รถยนต์รถปิกอัพรถทั่วไปก็เหมือนกันเขาให้ใส่เข็มขัดนิรภัยก็ใส่กันเถอะ ช่วยได้เยอะเวลาเกิดอุบัติเหตุไม่ร้ายแรง รถตกเหวตื้นๆรถหงายรถคว่ำพลิกตะแคง รถกระแทกเสาไฟฟ้า แล้วยังช่วยยึดคนที่ใส่เข็มขัดไม่ให้หลุดออกมานอกรถเพื่อจะ ลงไปนอนแล้วก็ให้รถตามหลังหรือรถที่สวนมาทับช่วยได้จริงๆ ป้ายเตือนต่างๆทุกคนต้องดู ที่เขามีป้ายเตือนตามจุดสำคัญสำคัญ เชื่อและปฏิบัติตามนั้นด้วย ป้ายเหล่านี้จะมีบอกว่าลดความเร็ว เขตชุมชน จำกัดความเร็ว สี่สิบ กิโลต่อชั่วโมงโค้งหักศอกทางชัน ทางเบี่ยง ทางกำลังก่อสร้างเป็นต้น ตัวอย่างที่ห้า เด็กคืออนาคตของชาติพ่อแม่ญาติพี่น้องบางคนประมาทจนเด็กเสียชีวิตในชั่วเสี้ยววินาทีเช่นเผลอชั่วครู่เด็กขวบกว่าคานเอานิ้วไปแหย่ในรูปลั๊กไฟตัวเมียครบวงจรถูกไฟดูด เผลอไม่กี่วินาทีเด็กตกน้ำในบ่อที่ใกล้ๆบ้าน เลี้ยงเด็กบนชั้นบนเผลองีบหลับไปเด็กตกกระไดลงมาเสียงดังลั่น วางแก้วเหล้าบนพื้นเด็กยกมาดื่ม เอาของมีคมวางพื้น เด็กจับคมมีดเลือดอาบนอง ปล่อยเด็กวิ่งเล่นโดยไม่ดูสุนัขที่อื่นวิ่งเข้ามากัด ถอยรถเข้าบ้านไม่มีใครดูท้ายรถ เด็กเล็กเดินมาท้ายรถคนขับมองไม่เห็นผู้ใหญ่คนอื่นก็อยู่แต่ในบ้าน ปล่อยเด็กออกไปถนนใหญ่ละสายตานิดเดียวออกไปถนนใหญ่แล้ว นี่คือตัวอย่างที่ว่ามันประมาทนิดเดียว ของผู้ใหญ่ เด็กนั้นไม่รู้เรื่องอะไร อาจจะเกิดโศกนาฏกรรมได้นะครับ ตัวอย่างที่หก ผู้ใหญ่เองก็คือกำลังของชาติต้องทำเป็นตัวอย่างให้เด็กเอาแบบอย่างทุกๆด้าน สอนให้รู้จักอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ บุหรี่เนี่ย มันเขียนที่ ซองทุกซองนะผมไปดูแล้วเขาบอกว่าสูบแล้วจะเป็นมะเร็ง คนก็ยังซื้อมาสูบเลิกสูบสิครับ เพราะควันบุหรี่มันเป็นภัยของคนอื่นๆรอบด้าน เหล้าเบียร์ก็กินดื่มให้น้อยลงหรือเลิกเสียก็ดีแล้วก็อย่าประมาทชีวิตที่พระท่านว่า วันนี้เราสุข พรุ่งนี้ก็อาจจะทุกข์ ปีนี้เราแข็งแรงปึงปัง ปีหน้าอาจง่อยกิน เดือนนี้เราพอกินอิ่มหนำสำราญ เดือนหน้าอาจอดได้ ฤดูนี้เรามีงานทำชุกฤดูหน้าอาจตกงานได้ ทุกอย่างไม่แน่นอนอย่าประมาทนะครับประมาทเป็นหนทาง ที่ชีวิตลำบาก สวัสดีนะครับ